รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุน Happy Map ช่วงที่หนึ่งโดย ต้องซ่า ต้องกล้า ต้องโค้ก Ford Focus ใหม่ To Move H สาม จี Plus
人を病まさせないでください。
こんにちは。สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ย Happy Map แผนที่ความสุขเที่ยวสนุกกินอร่อยนอนสบาย สวัสดีเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ บรรยากาศก็เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ที่นี่นะคะที่นี่คือฮาโกะทาวน์เป็น food street ที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น วันนี้เนี่ย Happy Map ของเราเนี่ยนะคะมากันในแบบที่เรียกว่า Happy Map พาเจ้าถิ่นกินนอกบ้าน Food Street Japanese Style มาถึงตอนนี้เนี่ยต้นรายการเดี๋ยวเราตกขอทวนคำใบ้แล้วก็ให้คำใบ้ใหม่เพื่อที่จะมาลุ้นแพ็กเกจค่ะ The Westin Sasire Bay Resort and Spa สามวันสองคืนสวงสวรรค์แห่งเกาะซิเร
เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการทวนคำใบ้ของสองสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับกับคำใบ้แรกนั่นก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเขาใหญ่คำใบ้ที่สองตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและคำใบ้ใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับรายการ Happy Map วันนี้ใจดีนะครับให้กันไปเลยครับสองคำใบ้ใหม่กับคำใบ้ที่สามเป็นน้ำตกในเขาใหญ่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและคำใบ้ที่สี่เคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วนั่นเองครับ
เอาล่ะได้เวลาที่จะส่งกันเข้ามาแล้วกับช่องทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะเพียงแค่พิมพ์ เอ็ม ค่ะตามด้วยคำตอบแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ หกหกเก้าเก้า วันนี้เราจะพาเจ้าถิ่นมากินนอกบ้าน ส่วนจะกินอะไรกินแบบไหนติดตามได้ในตัวอย่างรายการจ้ะ Happy Map
อภิมา
อันนี้เป็นชาเหรอคุณปุ้มปุ้ย
ชาญี่ปุ่นครับ
แต่ว่ามีข้าวด้วย
ข้าวต้ม โอ้
โอชิเดสกะโอ้ มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นข้าวเกรียบอะค่ะมันคือจะใช้หมึกสดๆเลย คือหาทานยากมากในประเทศไทยเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวจริงๆ ที่อื่นหาทานไม่ได้แน่ๆ โว้ ทราบแล้วว่าเราอยู่กันที่ฮาโกะทาวน์ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าการเดินทางมาที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเอาล่ะ ไปช่วงนี้เลยค่ะ Map to go
ช่วง Map to go สำหรับการเดินทางมาที่ฮาโกะทาวน์นั้นนะครับ เราจะขอแนะนำการเดินทาง โดยเริ่มจากถนนประดิษฐ์มนูธรรม หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรามุ่งหน้าไปสู่ถนนรามอินทราเมื่อมาถึงแยกถนนประเสริฐมนูกิจนะครับ หรือถนนเกษตรนวมินทร์ให้กลับรถบริเวณใต้สะพานข้ามแยก แล้วก็ชิดซ้ายนะครับ ขับรถตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ ก็จะถึงแล้วล่ะครับ Foodstreet สไตล์ญี่ปุ่นขนานแท้ฮาโกะทาวน์นั่นเองครับ
ฮาโกะทาวน์นี่แหละค่ะ เอาล่ะทราบเส้นทางการเดินทางมาที่นี่แล้ว รับรองว่าอาหารต้นตำรับแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเจอเจอได้ที่นี่แน่นอน บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยเรามากันในแบบที่เรียกว่า Happy Map ค่ะพาเจ้าถิ่นกินนอกบ้าน Food Street Japanese Style เดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้าถิ่นกัน เจ้าถิ่นจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปกันเลย คุณบุ้มบอ
นตอ
ย คุณบุ้มบอ
นตอ
ย สวัสดีค่ะคงบังวา
สวัสดีครับこんばんは
คุณปุ้มปุ้ยสวัสดีกับแฟนๆ รายการ Happy Map นิดนึง
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าถิ่นก็คือคุณปุ้มปุ้ย เป็นคนญี่ปุ่น แต่ว่าพูดภาษาไทยได้ บินมาจากญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทย เป็นแฟนเพลงแล้วต่อด้วย แล้วก็ได้ดู Happy Map ด้วย ใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูออนไลน์เหรอคะ
YouTube
YouTube
ครับ
นี่มันเป็นแฟนรายการ Happy Map ด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่ฮาโกะทาวน์
อาโกเตา
ฮาโกะแปลว่า
ภาษาอังกฤษ box
box กล่อง
box box
อ๋อ ความเป็นมาที่นี่เขาถึงบอกว่า box ที่เนี่ยคือจะใช้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นกล่องๆนะคะ เอามาทำเอามาตกแต่ง เขาบอกกันว่าอาหารญี่ปุ่นที่นี่เนี่ยหาทานในประเทศไทยยากมาก บางเมนูเนี่ยในประเทศไทยไม่มี แต่ว่าที่นี่มี
ไม่มี
คุณปุ้มปุ้ย ใส่เสื้ออ่านว่าเซ็งเข้าใจความหมายไหมคะ แปลว่าอะไรเอ่ย <laughs> ไม่รู้
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ เออคนญี่ปุ่นก็อาจจะเห็นว่าเป็นเป็ดน่ารัก เสื้อสวยดีก็ซื้อมา เซ็งแปลว่าเบื่อ แต่รับรองว่าวันนี้เนี่ยไม่เบื่อแน่นอน เพราะว่าอยู่กับน๊อตโตะโอเค
โอเคโอเค โอเคโอเค
เดี๋ยววันนี้นะคุณปุ้มปุ้ยต้องลองชิมนะ มา confirm ว่าเหมือนรสชาติของญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
หิวยังคะ
ครับหิวมาก
หิวมาก โอเค เดี๋ยวตรงนั้นต้องไปซื้อคูปองแล้วเดี๋ยวจะพาคุณปุ้มปุ้ยชิมทุกร้านเลย
โอเคเร็ว
โอเค เร็วๆ <laughs> ไปเลยไป เดี๋ยวแลกคูปอง โอเค
เก่า
โก <laughs> ป่ะ อันนี้เป็นชาเหรอคุณปุ้มปุ้ย
ชาญี่ปุ่นครับ
แต่ว่ามีข้าวด้วย
ข้าวต้มโอม
โอชิเดสกะโอ้
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ สอง โดย Head and Shoulder ใหม่ มากระโดดสติ๊กเฟรนช์ฟรายรูปแบบใหม่ อร่อยจนต้องกระโดด เนียนเลย คอลลาเจน coffee มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift
อันนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีไหมคะ
มีครับ
เป็นอย่างนี้เลยอะค่ะ
อืม
เป็นไข่ อันนี้เอาไปจากฮอกไกโด
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดนมอร่อยมากนะคะ
ใช่ครับ
นี่ ร้านนี้เป็นร้านซูชิค่ะ ก็จะมีแต่ปลาฮามาจิ
ชอบ
ชอบ
ชอบมาก
โอเค มากุโระ
ชอบ
ชอบแซลมอน
ชอบมาก
<laughs>
คิดถึงอาหารญี่ปุ่น
คิดถึงอาหารญี่ปุ่น เอายำซาชิมิค่ะ ปลาดิบรวม แล้วก็เอาฮามาจิซูชิ มากุโระด้วย แซลมอนด้วยค่ะ เอาล่ะ พูดกันถึงเรื่องของซูชิ เดี๋ยวนโตะมีวิธีการทานซูชิอย่างถูกวิธีตามแบบของญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ค่ะ Happy Tips
ช่วง Happy Tips
สำหรับช่วง Happy Tips ของเราในวันนี้นะคะ น๊อตโตะก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิมาแนะนำกันค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะจะได้รับประทานซูชิได้ถูกต้องและเข้าถึงรสชาติของความเป็นญี่ปุ่นขนาดแท้นั่นเองค่ะ เริ่มที่ข้อแรกกันเลย อย่าเอาวาซาบิแช่ลงในโชยุนะคะ เพราะว่าจะทำให้สูญเสียรสชาติความเป็นวาซาบิลงไปค่ะข้อที่สอง หัดใช้ตะเกียบให้คล่องแคล่วนะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าใช้ยังไม่ถนัดใช้มือของเรานี่แหละค่ะ หยิบรับประทานได้เลย เพราะว่าการใช้มือเนี่ยเป็นวิธีโบราณโบราณที่คนญี่ปุ่นของเขาเนี่ยใช้ปฏิบัติกันมาค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่สาม การกินซูชิเนี่ยเราควรกินให้หมดเลยในคำเดียว ไม่ต้องกัดแบ่งเพราะว่าเห็นว่าเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็กลัวว่าจะดูไม่ดีอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าการกัดแบ่งนั่นแหละค่ะ ยิ่งทำให้คนดูไม่เหมาะสม แถมการกัดแบ่งก็ยังจะทำให้ซูชิเละไม่เป็นท่าอีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่ อย่าเอาข้าวจิ้มลงไปในโชยุค่ะ ใช้ส่วนที่เป็นเนื้อปลาหรือว่าหน้าซูชิเนี่ยแตะลงไปก็พอ เพราะว่าการใช้ส่วนที่เป็นข้าวเนี่ยนะคะ ที่จิ้มลงไปในโชยุเนี่ยจะทำให้เสียรสชาตินั่นเองค่ะ แล้วมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าหากซูชิชิ้นไหนที่เราไม่สามารถจิ้มลงไปที่โชยุโดยตรงเนี่ย ก็สามารถค่ะเอาขิงดองที่เป็นเครื่องเคียงจิ้มไปที่โชยุ แล้วก็เอามาปาดลงที่ซูชิของเราแทนได้ค่ะ
ได้แล้วนี่ นี่เป็นซาชิมิ
ใช่ครับ
แล้วนี้ก็จะเป็นยำ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ยังมีอีกหลาย ๆ ร้านนะคะ ที่เราจะไปชิมกัน
อืม
เดี๋ยวเราฝากทีมงานไว้ก่อนนะ
ครับ
โอเค
โอเค
โอเค ฝากหน่อยค่ะ Happy Map
ฮปปี้แมพ
นี่ ปกติแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเอาไว้สำหรับขอพร คือเขาจะเอาไว้เป็นเหมือนกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีอันเนี้ยตั้งเอาไว้ แล้วก็จะเอาแผ่นไม้มาเขียนขอพรใช่ไหมคะวิเราเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างดีกว่า เพราะว่าคุณปุ้มปุ้ยก็เป็นคนญี่ปุ่น เขียนว่า เอ่อ รายการ Happy Map
โอเค
เจริญเจริญ โอเค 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 เรียบร้อยใช่แล้วถูกต้อง
ครับ
อันนี้อ่านว่า
แฮปปี้แมพ
Happy Map
เซโค
เซโค เซโคแปลว่า success ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ปุ้มปุ้ย
ใช่นอต่อ
นอตโต ไปต่อกันเลย ไป อันนี้เห็ด เห็ดย่าง
ครับ
คุณปุ้มปุ้ยชอบไหม
ชอบชิตาเกะ
เอาชิตาเกะค่ะ ค่ะ หยิบไม้อ๋อ
โอ้
ที่นี่นะคะ ถ้าเราจะสั่งเนี่ยก็คือเราก็เลือกเป็นไม้อย่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นภาพของเห็ดนั้นเลย เราก็ยื่นให้เขาก็จะเป็นออเดอร์เลย อันนี้เป็น
นะครับผมเดี๋ยว กดเลือกมารับของนะครับ
อ่าอันนี้ไฮเทคมาก ก็คือว่าเราสั่งไว้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดแสดงว่าเขาย่างเสร็จแล้ว
อ๋อ
เราก็มารับเลย อันนี้เป็นชาเหรอคุณปุ้มปุ้ย
ชาญี่ปุ่นครับ
แต่ว่ามีข้าวด้วย
ข้าวต้มใส่ชาญี่ปุ่น
อ๋อเป็นข้าวต้มแต่ว่าเอาชาญี่ปุ่นมาใส่
ใช่
แล้วก็เราก็เลือกหน้าที่เป็น
แซลมอนแซลมอนดีกว่าครับ
แซลมอนเหรอแซลมอนดีกว่าเหรอคะ
ชอบ
ถ้างั้นเอาเป็นหน้าปลาแซลมอนค่ะ โอ้
โอ้โห
อันนี้อันนี้อันนี้เมื่อกี้นี้เห็ดเห็ดย่างได้แล้ว
ไป
เดี๋ยวน้องตบไปเอา
อืมโอเคโอเคโอเค
เห็ดก่อนนะโอเคโอเค โอ้นี่อ่าน่าทานมากเลย โอ้ยคุณปุ้มปุ้ย กำลังอร่อยเลย อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
หรอ
โออิชิเดส
โออิชิเดส อร่อยเหมือนญี่ปุ่นไหม
อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นจริงๆ
อร่อยกว่าญี่ปุ่นอีกเหรอ
อืม
ว่ามันเป็นยังไงอะชิมมั่งสิ
อืม อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
<laughs>
โออิชิ โอ้โห นี่ คุณปุ้ยชิมไหม ชิมไหม
โอ้
โออิชิเดสกะโอ้
おいしいです。
โออิชิโออิชิโออิชิแปลว่าอร่อยค่ะคุณผู้ชมโออิชิเดสกะแปลว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยไหม
ถ้าโออิชิเดสเดสแปลว่าอร่อยครับ
ครับ โออิชิですか
อืมอืมโออิชิเดสสุกิเดสเดี๋ยวเราไปนั่งทานที่โต๊ะดีกว่า
ครับ
ขอพักโฆษณาก่อนนะคะ ช่วงหน้าจะมีเมนูที่เด็ดกว่านี้อีก เป็นเมนู recommend ด้วย
อืม
ไปเลยไปดีกว่า เป็นเกี๊ยวซ่า
ไม่มีที่ญี่ปุ่น
มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นข้าวเกรียบอะค่ะมันคือจะใช้หมึกสดๆเลย คือหาทานยากมากในประเทศไทยเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวจริงๆ ที่อื่นหาทานไม่ได้แน่ๆโว้
สนับสนุน Happy Map ช่วงที่ สาม โดย สั่งพิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ Ambi Pearl ทรีบอร์ดแบน
คุณปุ้มปุ้ยไม่ไหวแล้ว หิวมาก หิวมาก เมื่อกี้นี้เราได้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นเห็ดที่ย่างเป็นมีทาโกยากิ เห็ดสดมีอันนั้นพุงแซลมอน
ครับผม
อันนี้อะไรนะคะ
โอชาสึเกะ
โอชาสึเกะที่เป็นเป็นข้าวต้มที่ใส่น้ำชาแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เรามีตัวนี้โซบะแห้ง
ใช่ ใช่ อืมไม่มีที่ญี่ปุ่น
ไม่มีที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
คือเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกันเป็นโซบะแห้ง
อืม
และอันนี้ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ชิ้นใหญ่มาก แต่ราคาถูกมากใช่ไหมคะ
ใช่
ไม้ละยี่สิบบาท
ถูก
ถูกมาก เพราะว่าไก่เขาชิ้นใหญ่มาก
คือ
แต่ว่ายังกินไม่ได้นะคะ
ทำไม
นี่นี่เอาน้ำก่อนน้ำก่อนอันนี้อันนี้
โอเคโอเค
อันนี้คือ
โตเกียวโซดา
จะบอกว่าปกติโตเกียวโซดาก็จะมีเป็นองุ่นเป็นสตรอเบอรี่ แต่อันนี้เป็นเกาลัดญี่ปุ่น เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุณผู้ชมกำลังรออยู่เลยว่า Notto จะ recommend อะไรในช่วงนี้ค่ะ Happy Recommend หนึ่ง สอง
ช่วง Happy Recommend
เอาละค่ะ เมนู recommend ของเราอยู่ตรงหน้า Notto แล้วอันนี้ที่ญี่ปุ่น
มีแต่แพงมาก
いくらですか
ห้าร้อยเยนสองประมาณสองร้อยบาท
เป็นร้อย สองร้อย ประมาณสองร้อยบาทที่ญี่ปุ่น แต่ว่าที่เมืองไทยสามสิบแปดบาท มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นข้าวเกรียบอะค่ะ มันคือจะใช้หมึกสดๆเลย ใส่ลงไป
ใช่
แล้วก็มีเครื่องทำแล้วจะออกมาเป็นข้าวเกรียบเลย คือหาทานยากมากในประเทศไทยเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวจริงๆ ที่อื่นหาทานไม่ได้แน่ๆโว้นี่เห็นเป็นปลาหมึกเป็นตัวเลย อุ้ยกรอบเลย ถ้าในถ้าในญี่ปุ่นจะเรียกว่าอะไรนะคะ
อร่อย เต็ปโปยากิ
เทมโปยากิแต่ว่าที่นี่ก็จะมีเรียกว่าเซมเบ้
หอมเป็นปลาหมึกเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวมีเมนู recommend อีกหนึ่งเมนูรับรองว่าเด็ดจริงๆน้องโตมีเกี๊ยวซ่าแต่เป็นเกี๊ยวซ่าที่พิเศษมาก ไปเลย
ปะ
เค
เป็นเกี๊ยวซ่า ที่เป็นไส้แกงกะหรี่แล้วก็กิมจิ
ไม่มีที่ญี่ปุ่น
จริงเหรอ แล้วก็มี หูฉลามด้วยเอาเป็นแกงกะหรี่ค่ะเกี๊ยวซ่ากิมจิแล้วก็หูฉลาม หมดแล้ว เอาล่ะเพราะว่าเป็นเมนู recommend จริงๆถ้าคุณผู้ชมมาแบบดึกหน่อยนะคะรับรองก็หมดเดี๋ยวเรามาให้คุณปุ้มปุ้ยเนี่ยมา confirm ซิว่าเป็นยังไงบ้าง
人をやまさせないでください。霧に響く日々を揺るがそう幸せだ。
เรากำลังรอเมนูที่ Happy Recommend นะคะ
Recommend กันไปก็จะมี
เกี๊ยวซ่า
餃子
อ่ะ
โอ้
นี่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 เดี๋ยวตกไปเอาก่อน
โอเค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 
โอ้ยคุณปุ้มปุ้ยน่ารักมาก
ระหว่างที่กำลังรอคุณปุ้มปุ้ยนะคะเดี๋ยวเราไปทวนคำใบ้กันหน่อยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
คำใบ้แรกคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเขาใหญ่ คำใบ้ที่สองตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาคำใบ้ที่สามเป็นน้ำตกในเขาใหญ่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและคำใบ้ที่สี่เคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วนั่นเองครับ
อยากให้ได้แพ็กเกจประจำเดือนนี้จริงๆสำหรับ The Westin นะคะ Siren Bay Resort and Spa สามวัน สองคืน เพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ หกหกเก้าเก้า ค่ะ
ท้องร้องแล้วว่าอยากจะลองชิมมากๆเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเออเกี๊ยวซ่า
มาแล้ว餃子
เอา
ことだろうな証拠。
ได้แล้วเกี๊ยวซ่าเมนู recommend ของเราให้คุณปุ้มปุ้ยชิมก่อนเลยดีกว่า
อร่อย
งั้นชิมอันนี้ดีกว่ากิมกิมจิ
กิมจิ
古先生の
อร่อยมาก
อร่อย
โซบะแห้ง
隅までブイユのです。
อ๋อ
อร่อย
โอ้โหดูจากการกินของสาวนโตของเราและก็คุณปุ้มปุ้ยที่บินตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับเพื่อจะมา confirm ความอร่อยในสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ <laughs> ไม่รู้นะครับว่าไปหิวจากไหนกันมาครับเนี่ยดูสิครับไม่มีใครยอมใครเลยนะครับเอาโน่นคำนั่นคำนี่คำเมามันกันขนาดนี้ระวังจะติดคอนะครับโอ้ยเห็นแล้วน้ำลายจะไหลนะครับเหลือไว้ให้กันบ้างนะครับ
อิ่มไหมคะ
อิ่มแล้วครับ
ชอบอันไหนมากที่สุด
โซบะแห้ง
โซบะแห้งอร่อย
โยซา
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่อร่อย
อร่อย ถือว่าเป็นทริปที่มีความสุขกันแน่นอนที่นี่กับฮาโกะทาวอาหารเนี่ยในเมืองไทยอ่ะเมืองไทยหายากด้วยนะคะบางที่อ่ะ
อยากให้ก้าวเท้ากันออกไปท่องเที่ยวกันค่ะ เก็บภาพความประทับใจมาแชร์กันลงในแฟนเพจของเรา Happy Map ที วี แล้วภาพของใครเนี่ยนะคะที่ได้รับความนิยมมีคนมากดไลค์มีคนมาชื่นชอบกันก็ได้รับของรางวัลประจำเดือนนั้นผ่านหน้าแฟนเพจของเรากันไปเลย
วันนี้ เจ้าถิ่นของเราต้องขอบคุณคุณปุ้มปุ้ยมากๆเลย
ค่ะบินตรงมาจากโอซาก้าญี่ปุ่น
ไม่ ขอบคุณมากครับ อืม
อาริกาโตโกไซมา
ありがとうございました。
ขอย้ำกับเวลาใหม่ของ Happy Map นะคะ เจอกันบ่ายสองโมงห้าสิบห้าเป็นต้นไปทางททบห้าแล้วก็ทุกๆวันศุกร์เหมือนเดิม คลิปหน้าของเราเที่ยวสนุกกินอร่อยนอนสบายจะไปที่ไหนติดตามได้ในรายการ Happy Map ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เย้
โอ้
E mais cinco anéis num rabo de dragão. Uau.